มิจฉาชีพนะคะติดต่อมารันทุกวงการจริงๆค่ะ เมื่อก่อนปีใหม่เนี่ยจะมีมิจฉาชีพติดต่อมานะคะว่าต้องการซื้อตู้เฟอร์นิเจอร์5ใบเราก็โอเคแล้วเราบอกเราหยุดปีใหม่ไปแล้วเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยให้เขียนมือมาก่อนทำการสั่งซื้อมาพอเราสั่งทำการเขียนมือและ add ไลน์อะไรกันเรียบร้อย แล้วเขาก็ทักกันมาในไลน์แล้วเขาก็พยายามจะทักแล้วก็คุยว่าเขาเนี่ยได้งบประมาณมาแล้ว ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเปิดปีใหม่มาเขาจะวางมัดจำตู้5ใบนี้เราก็บอกโอเคงั้นเดี๋ยวเปิดปีใหม่ค่อยทำเอกสารกันพอเปิดปีใหม่มาปุ๊บ เขาก็บอกว่าเนี่ย ตัวเอกสารตัวนี้เนี่ยเขาโอนมัดจำมาให้แล้วโดยเขาก็จะมีหลักฐานการโอนเงินนะคะพอโอนเงินมาปุ๊บ ก็บอกว่าเนี่ยแต่เงินน่ะเป็นหน่วยงานของโรงเรียนมันจะค่อนข้าง delay วันหนึ่งเราก็บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเช็คปลายทางก่อน พอทีเนี้ย ก่อนหน้านี้นะคะที่เขาคุยเนี่ยเขาก็จะพูดถึงอีกโปรเจกต์หนึ่งบอกว่าโปรเจกต์เนี้ยจะจริงๆอ่ะเขามีโปรเจกต์นี้ซึ่งได้เงินมาแล้วจากปลายปีที่แล้วใช้ลักษณะเหมือนว่าเป็นหน่วยงานราชการแล้วก็ได้เงินมาแล้วต้องรีบใช้ให้หมดเพราะว่าได้เงินอนุมัติมาเรียบร้อยแล้วมีเงินมารอให้ซื้อโต๊ะนักเรียนพร้อมเก้าอี้ซึ่งเซตเนี้ยเป็นโดนล็อกสเปคเพราะเป็นสินค้ามอก.ต้องซื้อกับอีกโรงงานหนึ่งแต่ทางโรงเรียนเนี่ยไม่สามารถซื้อเองได้จะต้องซื้อผ่านเจ้าไหนสักเจ้าหนึ่งแต่เขาคุยกับเราแล้วเข้าใจก็เลยอยากซื้อกับเรา เขาก็เลยให้เราไปติดต่ออีกเจ้าหนึ่งเราบอกโอเคเราจัดการซื้อให้ได้ ก็ไปติดต่อแต่เราก็ต้องมีค่าดำเนินการนะแต่เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ให้เราไปติดต่อมิจฉาชีพตัวละครตัวที่3ซึ่งเขาเนี่ยก็ทำหน้าที่เป็นไลน์แอดของโรงงานแห่งหนึ่งซึ่งโรงงานนี้มีจริงอยู่ภาคใต้น่าจะโดนแอบอ้างชื่อ แล้วก็ ทักคุยเราก็เสนอราคาทุกอย่างเขาก็เสนอราคามาเขาบอกว่าสินค้ามีพร้อมส่งแต่ต้องโอนมัดจำมา 50% ก็จะเป็นเงินประมาณ 600,000 50% เนี่ยโทษนะคะ 50% ก็เป็นเงินประมาณ 300,000 กว่าบาทเราบอกโอเคเดี๋ยวเราไปแจ้งทางลูกค้าก่อนว่าจะรับอะไรยังไงวันไหนทางมิจฉาชีพเนี่ยก็พยายามคะยั้นคะยอเราว่า ต้องรีบนำโต๊ะมาส่งที่โรงเรียนแล้วเดี๋ยวเขาเนี่ยมีเงินสดจ่ายปลายทางเราบอกเราไม่ได้ค่ะคือซื้อของเนี่ยจะต้องมีมัดจำทางเขาต้องมัดจำมาแล้วเราจะได้ไปมัดจำตรงนี้ต่อเพราะว่าเป็นเหมือนงานที่คุณวานเราด้วยเราเองก็ไม่ได้อยากจะซื้อให้ตั้งแต่แรกทีนี้เขาก็เลยบอกว่าคือเหมือนกับเขาจะพยายามเพิ่มตัวละครอีกคนหนึ่งเป็นมิจฉาชีพคนที่4ซึ่งทำหน้าที่ในการบอกว่าโอ้เขาแบบเหมือนเป็นฝ่ายการเงินเงินเนี่ยมารอเรียบร้อยแล้วตอนนี้เพียงแต่ว่าถ้าเราโอนเงินไปทางลงทางไลน์แอดมิจฉาชีพคนที่2นั่นนะคะ ที่เป็นไลน์แอดโรงงานที่ใต้เขาจะให้มาส่งในวันถัดไปปุ๊บทางนี้เนี่ยเมื่อรับของปุ๊บจะจ่ายเงินเลยแต่ว่าเขาไม่มีนโยบายที่ต้องจ่ายก่อนเพราะมันเป็นงานราชการส่งแล้วก็ตรวจนับแล้วก็จ่ายไปเราบอกเป็นไปไม่ได้ค่ะเราไม่ใช้วิธีซื้อขายแบบนี้ถ้าจะซื้อเนี่ยก็ให้ชำระเงินสดมาเลยให้ชำระเงินมาแล้วก็เราไม่รับเป็นเช็คด้วย ให้โอนเป็นเงินโอนมา ก็คือคะยั้นคะยออยู่หลายรอบแล้วดูเขาดูท่าทางเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าโอเคนโยบายเราไม่ตรงกันงั้นตอนนี้เนี่ยเขาคงให้เราจัดซื้อได้กำไรส่วนต่างไม่ได้แล้วเราบอกไม่เป็นไรค่ะ งั้นก็ให้เขาซื้อกับเจ้าอื่นได้เลยเพราะว่าดูแล้วมันแปลกๆเราก็ยังไม่รู้ตัวนะว่าเราโดนหลอกจนพออีกวันนึง ก็ฟังคลิปไปเรื่อยๆดูไปจนเจออีกเจ้าหนึ่งเป็นโรงงานสินค้ามือสองของญี่ปุ่นซึ่งมามุกเดียวกันเลยค่ะแต่ตอนแรกจะเริ่มจากการซื้อของหลอกว่าจะซื้อเสร็จแล้วเนี่ยรอบสองเนี่ยก็คือบอกว่ามีอีกโปรเจกต์หนึ่งเป็นโต๊ะนักเรียนหรืออะไรเงี้ยซึ่งมุกเดียวกันเลยแต่ว่าอ้างชื่อคนละโรงงานแต่ของเราเนี่ยโดนอ้างชื่อโรงเรียนกับโรงงานไม้อีกเจ้าหนึ่งซึ่งตอนนี้เนี่ยทางเราก็ได้ไปทำการแจ้งความอะไรไว้เรียบร้อยเพื่อเป็นบันทึกประจำวันเพราะเราเนี่ยได้ให้ใบราคาไปเกิดว่าวันหน้าเนี่ยเขาเอาหัวกระดาษลงบริษัทเรา ไปแอบอ้างซื้อขายที่อื่นเนี่ยเราจะได้มีหลักฐานไว้ยังไงแล้วขอเตือนภัยเพื่อนๆนะคะ ถ้าไม่โลภเนี่ยก็น่าจะไม่โดนหลอกสำหรับครั้งนี้เราก็ไม่ได้ทำการซื้อขายอะไรก็ยังไม่ได้โดนหลอกอะไรแต่ว่า เขาพยายามทำทุกอย่างจริงๆค่ะเพื่อจะหลอกเงินเราขอให้ทุกคนระวังกันนะคะ